คุณเข้าห้องน้ำเกินสองนาที ปรับสองร้อยจ่ายมา
พูดอะไรของคุณ นี่มันห้องน้ำบริษัทจะมาคิดเงินได้ไง
นี่อ่านออกไหมป้าย
ไม่อยากจะรู้เลยนะคะเนี่ยว่าบริษัทมีกฎอะไรแบบนี้ด้วยอะ
กฎเนี้ยผู้จัดการเป็นคนตั้งขึ้นมาจ่ายมาอย่างงี่เง่า
ฉันเป็นคนตั้งกฎขึ้นมาใหม่ ถ้าใครเข้าห้องน้ำเกินหนึ่งนาที ต้องจ่ายนาทีละหนึ่งร้อยบาท
แต่นี่มันเป็นห้องน้ำบริษัทนะคะถือว่าเป็นห้องน้ำส่วนรวมใครจะเข้ากี่นาทีก็ได้อะ
ไม่ได้ กฎก็คือกฎ ถ้าเธอไม่เข้าใจอ่ะ ฉันจะเป็นคนสอนเธอเอง ว่าที่นี่กฎระเบียบเขาเป็นยังไง
แล้วถ้าฉันไม่จ่าย พวกคุณสองคนจะทำอะไรฉัน
ถ้าเธอกล้าแหกกฎที่นี่ฉันจะให้ฝ่ายบัญชีหักค่าปรับออกจากเงินเดือนของเธอไงล่ะ ถ้าเธออยากลองดีก็ลองดู
ที่นี่ ผู้จัดการใหญ่สุดฉันว่าเธอทำตามกฎดีกว่าไม่งั้นน่ะ โดนไล่ออกไม่รู้ด้วย แล้วอย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกันลองดู
เซ็งชะมัด กดบ้ากดบออะไรวะ เข้าห้องน้ำนานก็คิดเงิน คนมันปวดท้องจะให้ทำไงอะที่นี่โคตรแย่เลย
แล้วนี่แกเข้าไปกี่นาทีอะ
สิบห้านาที
งั้นก็หมายความว่าแกโดนหักไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลยอะดิ
ก็เออดิ ก็ฉันปวดท้องจะให้ทำไงอะออกไปเข้าห้องน้ำที่อื่นก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวก็โดนหักเงิน จะหักอะไรกันนักกันหนาวะ
อะไรวะ นี่พวกเราก็เป็นคนเหมือนกันนะเว้ย ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะกินอะไรเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องเข้าห้องน้ำอ่ะผู้จัดการทำเกินไปจริงๆวะ
จริง
แย่ชะมัด นี่ถ้าเป็นไปได้นะอยากจะลาออกตั้งแต่วันนี้เลยด้วยซ้ำ
เอาเถอะน่าฉันคนหนึ่งแหละที่จะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบพวกเรา
แล้วเราจะทำอะไรได้อะเราก็แค่พนักงานธรรมดา
เรื่องกฎระเบียบของบริษัทเรา คุณส้มไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ฉันรับรองค่ะ ว่าพนักงานที่นี่ทุกคนจะทำตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด
งั้นฉันฝากคุณเฟอร์ช่วยดูแลจัดการเรื่องนี้ด้วยนะคะ ฉันเชื่อในความสามารถคุณค่ะ
ขอบคุณคุณส้มมากเลยนะคะ ที่เชื่อใจฉัน ฉันรับรองค่ะ คุณส้มไม่ผิดหวังแน่นอน และถ้าหากใครไม่ทำตามกฎระเบียบที่เราวางไว้ เรามีวิธีที่ดีที่สุดค่ะ ก็คือเชือดไก่ให้ลิงดู
ถ้าอย่างนั้นฉันฝากคุณเฟอร์จัดการได้เลยนะคะ ถ้าคุณทำได้ดี ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้คุณค่ะ
ขอบคุณคุณส้มมากนะคะ
คุณเข้าห้องน้ำเกินไปสามนาทีคุณต้องจ่ายมาสามร้อย จ่ายมาเร็วหรือจะเอาโบก
จ่ายจ่ายจ่ายเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ต้องจ่าย
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับแต่คุณน่ะไม่มีสิทธิ์จะบอกให้ใครจ่ายหรือไม่จ่ายมีแค่ผู้จัดการเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าใครจ่ายไม่จ่ายคนเดียวเท่านั้น
จ่ายจ่ายไปเถอะนะไม่อยากมีเรื่องอ่ะเขาเป็นแฟนกับผู้จัดการเลยนะเนย
ใช่ ฉันนี่แหละแฟนผู้จัดการตัวจริงเสียงจริง This is the voice ถ้าไม่อยากเดือดร้อนเดือดร้อนจ่ายมา
ฉันบอกว่าไม่ต้องจ่ายไง
จะถึงมืออยู่แล้วดึงทำไมเนี่ย
งั้นฉันหักจากเงินเดือนเธอแทนแล้วกัน อ๋อ ฉันคิดเพิ่มไปสองเท่าเลยนะ เป็นหกร้อยบาท
นี่คุณไม่รู้หรอคะ ว่าการหักเงินพนักงาน มันผิดกฎหมาย
แต่นี่เป็นกฎของบริษัท เธออย่าเอาเรื่องกฎหมายมาอ้างเลย ถ้าเธอไม่อยากทำงานที่นี่ ก็ลาออกไปซะสิ
กฎหมาย
ฉันว่าเจอแบบนี้ทุกวันก็ไม่ไหวว่ะฉันว่าเราไปลาออกกันเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งลาออก ฉันมีวิธีที่ดีกว่านั้น
มันเสียอะไรวันนี้เนี่ย อุ๊ย มีห้องน้ำว่างไหม
ว่างครับ ผมก็ว่าเอ้าคุณ รีบอะไรขนาดนั้นน่ะ ไม่เป็นไร จับเวลา คุณเข้าห้องน้ำเกินไปห้านาที คุณต้องจ่ายมาห้าร้อยบาทครับ
อะไรนะ
ก็นี่ครับเข้าห้องน้ำได้ครั้งละหนึ่งนาทีถ้าเกินเวลาปรับนาทีละหนึ่งร้อยบาท
คุณส้มคะ นี่เป็นกฎที่ผู้จัดการเขาตั้งขึ้นมาใหม่ค่ะ
ผู้จัดการตั้งอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณส้ม คุณส้มมาที่นี่ได้ยังไงคะ
ถ้าฉันไม่มาเข้าห้องน้ำที่นี่ ฉันคงไม่รู้ว่ามีกฎแบบนี้ในบริษัทของฉันด้วย
อืมเพิ่งจะฮะ บริษัทของฉันอย่าบอกนะว่าคุณ คุณคือเจ้าของบริษัท
เงียบไปเลย เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เอ๊ะเงินที่ผู้จัดการปรับพนักงานไปทั้งหมดเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับการที่คุณส้มมาเข้าห้องน้ำวันนี้หรือเปล่านะ
คุณส้มคะ คือฉันอธิบายได้
ไม่ต้องพูด
คุณส้มรู้ไหมคะว่าตอนนี้มีพนักงานดีๆหลายคนกำลังจะลาออกเพราะผู้จัดการตั้งกฎขึ้นมากดขี่พนักงานในบริษัทเราคุณส้มก็ดูเอาเองแล้วกันนะคะว่าสิ่งที่ผู้จัดการ กับแฟนรปภของเขาทำอยู่เนี่ย มันถูกต้องเราหรือยัง
คุณส้มคะ คือว่า
ฉันเชื่อคำพูดของน้องสาวของฉัน
น้องสาว
น้องสาว
ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าทำอะไรให้อยู่ในขอบเขตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณไม่ต้องมาดูแลเรื่องนี้แล้วนะ เข้าใจ
คุณส้มหมายความว่าไงเหรอคะ
ทีเรื่องอื่นเนี่ยฉลาดจังเลยนะคะแต่เรื่องเนี้ยกลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้งั้นฉันเนี่ยจะบอกให้เอาบุญละกันค่ะ มันก็หมายความว่า คุณกับแฟนรปภของคุณ โดนไล่ออกไงล่ะคะ
คุณส้มคะ คือฉันขอโทษค่ะ ฉันผิดไปแล้ว
ผมก็ผิดไปแล้ว อย่าไล่มองเลยนะครับ
สำนึกผิดอย่างไม่จริงใจเนี่ยอย่าขอโทษเลยจะดีกว่าค่ะ ไปกันเถอะค่ะพี่ส้ม
คุณส้มคะ ไม่นะคะคุณส้ม คุณส้ม
เพราะเธอคนเดียวเลย ฉันถึงต้องมาโดนไล่ออกด้วยกันแบบนี้เนี่ย
นี่ แกจะมาโทษฉันคนเดียวได้ไง แผนทั้งหมดเนี่ย แกเป็นคนคิดไม่ใช่เหรอฮะ
เพราะแกนั่นแหละ
เพราะแกแหละ
เพราะแกนั่นแหละ
เพราะแกแหละผู้ชายเฮงซวยโทษฉันนะ